แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเขาต้องทำกันนั่นก็คือการถ่ายภาพนิ่งกับลุคใหม่ของพวกเขาทั้ง 8 คน ไปดูกันสิครับว่าแต่ละคนจะโดดเด่นและสวยหล่อกันขนาดไหน
ไม่เคยเลยค่ะตื่นเต้น
มันไม่ชินนะครับเราไม่รู้ว่าเราต้องทำท่ายังไง อะไรยังไง
มีแบบฉากมีโฟมอะไรวางแบบ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ผมถ่ายก่อนมาครั้งเดียวคือ พ่อแม่ผมบอกให้ไปถ่ายเอาไว้เผื่อเอาไว้ทำป้ายเชียร์อะไรเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเข้าบ้านนี่ก็ ถ่ายแบบมาเหมือนกันเป็นถ่ายหนังสือครับเป็นเกี่ยวกับ ขายเครื่องสำอางของผู้ชายครับ
แต่ตอนแรกเกรงๆหน่อย
ไม่มีโฟกัสนะ ตา
ตื่นยัง
โอเค
มาเริ่มหน่อย
โพสเดิมเลยครับ ไปที่ก่อนก็ได้ครับ
มันอาจจะ ยังไม่รู้ว่าต้องยืนยังไงเดินยังไงอะไรเงี้ยครับต้องหันท่าไหนเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบเตรียมตัวว่า หันท่านี้จะโอเคไหมอะไรเงี้ยครับถ้าบอกว่าชอบก็ชอบครับก็ชอบที่ออกมาแล้วรู้สึกว่า ภาพสวยดีอะไรเงี้ยครับ
ตัวกลับมานิดนึงโอเคฮะ ขอเช็คหน้านิดนึงนะครับได้ครับ หน้ามุมประมาณนี้หล่อเลย
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือคิดว่าเมื่อไหร่ที่ดูน้องแบบ มองตรงเนี้ยมันจะดูแบบ ตามันจะดูแบบตก
กังวลอยู่ครับว่าเอ๊ะเราจะได้เสื้อผ้าแบบไหนอะไรเงี้ยครับพอออกมาวันนี้ผมพอใจมากครับก็เสื้อผ้าสวยดีครับปกติผมชอบเซอร์ๆมากกว่า <laughs> แต่พูดถึงว่า ถ้าเป็นงานเป็นสิ่งที่ต้องทำผมก็ไม่ซีเรียส แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าชอบที่แบบอยากได้ก็คือแบบ ชอบจูเนียร์ถ่ายอะครับผมว่ารู้สึกสดใสดีรู้สึกว่า เขายิ้มสนุกดีอะอยู่แบบเราดูแล้วแบบ ชื่นใจดีแบบมันเรื่องแบบมันสนุกอะ
ก็พี่เขาให้ผมเป็นยังไงผมก็ชอบหมดนะคือผมไม่อยากเลือกว่าตัวเองต้องเป็นอย่างนี้นะต้องเป็นแบบแนวนี้นะอะไรเงี้ยครับคือพี่เขาคิดไปแล้วว่าผม เหมาะกับยังไงครับก็คือแบบ ไม่ได้เรื่องมากอะไรมากมายก็พี่เขาให้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ยิ้มหน่อยขึ้น ก็มอง
อยากก็ไม่รู้ก็คือเขาบอกให้ยิ้มผมก็ยิ้มยิ้มยิ้มผมก็คงจะเป็นแบบทำยังไงให้ตัวสูงขึ้น <laughs> ที่สุดคือแบบ แอนหน้าอกอย่างเดียวสูงอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็เห็นในแบบเวลาดูที่หนังปกหนังสือเลยเขาถ่ายก็มีไม่กี่ท่าแบบเอาก็เอามือล้วงกระเป๋าไงครับไปดูแบบผู้ชายก็อุ้ยอย่างนี้ไหมอย่างนี้อย่างนั้นไหมผมก็ไม่รู้ <laughs> ทำยังไงผมเลยไปแอบดูมาผมก็เอ้ยมันก็น่าจะเท่เลยผมก็เลยมาลองใช้ดู
ลืมตาหน่อยนะ
ก็พี่เขาบอกให้ลืมตาผมก็ยิ้มอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยมีตาผมก็ไม่รู้จะต้องแหกตายังไง
จูเนียร์ลองไปใส่ big eye ดู
ผมเคยครั้งหนึ่งซื้อมา แล้วบอกผมอยากรู้ว่ามันจะตาใหญ่จริงว่าผมเห็นเพื่อนมันติดเทรนด์นั้นน่ะถ้าใส่ขึ้นมันจะโตขึ้นไม่ว่าอะไรผมก็เลยไปซื้อมาทีนี้ผมลองให้เขาสาธิตใส่เงี้ย ผมก็ใส่ได้นะตอนสาธิตอะแต่พอมาถึงบ้านอะใส่เองอะ ผมตื่น6 โมงเช้าอะกว่าจะใส่เสร็จ7:30อะ <laughs> ผมแหกก็เนี่ยแหกแล้วแหกแล้วยังไงก็ไม่เข้าอ่ะผมโคตรเครียดแล้วผมหลังจากนั้นผมทิ้งเลย550แล้วตอนนั้นมันเป็นเงินใหญ่หลวงของผมมาก550เนี่ยผมแบบเสียดายมากก็ไม่ใส่เลยเงี้ย
อ๋อหนูรู้สึกว่าหวานค่ะหนูเป็นคน <laughs> ห้าวๆค่ะแต่ว่าก็หนูก็ชอบค่ะ จริงๆแล้วแบบตอนไปแคสงานจะมีถ่ายก่อนไงคะถ่ายเหมือนแบบให้เราโพสต์นิดนึงก่อนก็เลยดูคนอื่นเขามาบ้างนิดนึงค่ะ
หน้ากลับมา โอเค ดี เยอะไปเยอะไปครับ โอเค
วันนี้สนุกค่ะ อ๋อ ก็เห็นเขาจะไปถ่ายรูป ก็เลยไปส่องกระจกดูมุมตัวเองว่า ทำยังไงถึงจะดีค่ะ ที่บ้าน ก็บางทีว่างๆก็เลยลองส่องดู
โอเค
ก็ต้องเอียงข้างหน่อยๆค่ะเพราะหน้ากลม ให้แบบหน้าเล็กลง
อืม
โอเคค่ะก็เป็นหนูค่ะน่ารักดีค่ะ
ตอนแรกเดินเก่งๆครับก็มีพี่ๆแบบดูเยอะครับทีมงานพี่ๆทีมงานนะ
ลองบิดตัวนิดนึง
นี่หนักมาขาซ้าย อ่าฮะ
อีกเท้าหนึ่งบิดตาม โอเคหนึ่งสอง นี่ดี
มากไปมากไป
เรื่องเราจะแอคท่ายังไงเนี่ยครับ
แต่ตายังมองกล้องอยู่นะ หนึ่งสองสาม มาด้านนี้นิดนึง หนึ่งสองสาม
ชอบมากครับชอบก็เขาก็ ทำให้เราออกมาดูดีที่สุดนะครับ ก็ยอมรับในความเป็นมืออาชีพของพี่ๆเขาครับ
บางทีก็เห็นแบบเฮ้ยดูดี คงไม่ยาก วันนี้มาเจอเอง โอ้โห ก้มหน้านิดนึงบิดหน้าขวานิดนึงเงยหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับแค่บิดหน้าหรือว่าก้มหน้านิดนึงก็ทำให้รูปมันเปลี่ยนได้
ก้าวยาวๆกว่านี้ฮะ ก้าวจริงๆเลยก้าวเลยก้าวได้เลย ถ้าก้าวสั้นจะดูขาสั้น หนึ่งสองสาม มือขวาเนี่ยแกว่งได้นะ โอเคครับมา
ด้วยความที่ไม่เคยมันก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆมันก็โอเคขึ้น
ก็คือน้องเป็นคน ก็คือเป็นมีข้อเสียตรงที่เป็นคนแบบเรื่องมากนิดนึงในเรื่องการแต่งตัวอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจเวลาใส่อย่างเงี้ยไม่มั่นใจเพราะน้องก็ไม่ได้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย ต้นขาค่ะ เพราะว่าแม่ให้มาเยอะไปหน่อยค่ะ อ๋อ ก็ต้องอาศัยการเทคนิคโพสต์พลางๆอะไรอย่างงี้มั้งคะ เคยครั้งหนึ่งค่ะ คือเราไปเรียนโรงเรียนไปเรียนแบบ graphic design ที่โรงเรียนหนึ่งแล้วเขาก็บอกเอ้ยเป็นพรีเซนเตอร์โรงเรียนที่หน่อยสิแล้วก็เลยไปแล้วก็แบบถ่ายในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกก็เกรงๆนิดหน่อยอะค่ะ ก็เพราะมันตื่นเต้น <laughs> คนเยอะแล้วไม่เคยแบบ มันไม่ชินนะคะ
หนึ่งสอง ดีครับ หนึ่งสอง
ก็สนุกไปกับมันแทนที่จะมาเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท้าเซลเปิดเอามือออกมาจากเท้าตัว เปิดเท้าเซล
ก็หนูไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะคะหนูเลยไม่รู้ว่าต้องโพสยังไงอะค่ะ ก็แบบคือตอนนั้นหนูเข้าไปนั่งแล้ว Apple กำลังถ่ายอยู่แบบเขาน่ารักมากแบบเขาคือดูก็รู้ว่าแบบผ่านประสบการณ์มาเยอะมากอะไรแบบนี้ค่ะพวกการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แบบเขาแอคเป็นเขาอะไรอย่างนี้ไม่มีใครต้องไกด์เลยอะค่ะตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะหนูกดดันมากแบบ ถ้าเราทำแบบมันแล้วมันออกมาไม่ดีจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะๆไปเยอะไป
ไม่ต้องคล้องไม่ต้องเข้าลงมาแบบแค่กดเป็นแนวด้านข้างให้ไหลไม่เท่ากัน แต่เอาด้านข้างไม่ต้องโลกดหน้า
ได้อย่าซีเรียสลูกสบายสบาย
เท่ๆนะคะอย่าเกรงเท่ๆดีครับ หนึ่งสอง
ยิ้มยิ้มไปลูก
ขึ้นไปหนูก็เลยดูเครียดๆนิดนึงอะค่ะเครียดมากกลัวแบบ เขาคิดว่าเรา work กับเสื้อผ้ากับหน้าตาแล้วก็แบบทำงานตรงนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาผอมๆสวยๆแบบเขาสวยมากแล้วเขาก็ แอคท่าเป็นหมดเลยอะค่ะ
ยิ้มด้วยนะ ดีครับ
Good evening. This is the voice of Enigma. Feel your body.
ทำไมวะทำไมไม่ทำให้ดี เพราะ ว่าตอนเด็กๆหนูอยากเป็นนางแบบอะค่ะ
Start to move slowly.
จริ
Let the rhythm
งๆ <laughs> หนูอยากเป็นนางแบบหนูก็เลยคิดว่าเออเรามีโอกาสมาถ่ายแบบตรงนี้ทำไมเราไม่ทำทำไมเราไม่โชว์ว่าเฮ้ยเราเป็นนางแบบได้อะไรแบบนี้ค่ะหนูก็รู้ว่าค่ะพอหนูเห็นจากไกลๆหนูก็เห็นเลยค่ะว่า
be your guiding light.
มันใหญ่มาก <laughs> มันใหญ่มากค่ะตัวแต่หน้าจะแบบหน้าโอเคค่ะหนูชอบมากเลยหน้าหนูแต่เป็นเพราะตัวหนูเองแล้วล่ะค่ะที่แบบต้องลดลง มันรู้สึกแบบ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าทำไมไม่ทำแบบ ทำไมไม่ ทำโอกาสที่เราได้ให้มันดีดี ทำไมต้องให้เขามาเสียเวลากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ลดอยู่ค่ะอยากให้แก้มยุบมันจะได้ไม่ต้องมีคางสองแฉกแล้วก็ไม่ต้องมีคอสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งล่าสุดช่างที่ฟิตเนสอะค่ะ74ลดถ้าสมมติไปฟิตเนสอีกหนูก็อยากให้มันเป็น 70ก่อนแล้วค่อยๆลดไปเรื่อยๆค่ะ
Good evening. This is the voice of Enigma. Feel your body. Start to move slowly. Let the rhythm be your guiding light.
รักใครชอบใครและอยากให้ใครได้ไปต่อ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน ผ่านทางการโหวตทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อและใครจะไม่ได้ไปต่อ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ และอย่าลืมครับวันเสาร์นี้คุณจะได้พบกับคอนเสิร์ตเปิดตัว 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ใครที่อยากเข้าไปชมแบบชิดติดขอบเวทีแล้วก็สามารถ SMS มาขอรับบัตรได้ครับ พิมพ์ตัว T แล้วส่งมาที่ 4242899 แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดจริง ๆ ครับ ติดตาม The Star Daily ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 อย่างแน่นอน วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า เพื่อดาวดวงนั้น แม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้น ฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้น ฉันพร้อมจะไขว่คว้า